โปรโมชั่น Xpander ดาวเพียง 19,000 บาท กับระบบ Entertainment Full Option รอบคัน มีอะไรไปดูเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบผู้การบิวตี้อีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะบิวอยู่กับเจ้า Xpander ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ปี 2022 นะคะ และสำหรับคันนี้นะคะบิวต้องบอกก่อนเลยค่ะว่า ลูกค้านะคะ เน้นเป็นระบบ Entertainment ภายในแบบ Full Option เลยนะคะ ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าบิวแถมอะไรให้บ้าง เริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะคะ เปิดประตูออกมานะคะ เราก็ต้องเจอ scuff plate แบบมีไฟนะคะสำหรับเจ้าตัว New Xpander ตัวใหม่นะคะ เรามีฟังก์ชันเพิ่มมาให้นะคะ ก็คือมีเบรกมือไฟฟ้ามาพร้อมกับเบรกออโต้โฮนะคะ นอกจากนี้นะคะ ระบบหน้าปัดแอร์ฟังก์ชันวิทยุออกแบบใหม่ด้วยนะคะทำให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็มาที่จุดไฮไลท์ของเรานะคะ ตัวนี้นะคะบิวจะเปลี่ยนหน้าจอให้กับลูกค้านะคะ ด้านหน้านี้นะคะบิวเปลี่ยนจากจอ 9 นิ้ว เป็นจอ 10 นิ้วให้แบบนี้นะคะ รองรับ Android Auto นะคะ ยังมาพร้อมกับจอเพดานนี่ขนาด 12 นิ้วนะคะ จอนี้นะคะจะลิงก์กับจอหน้ารถนะคะสำหรับการใช้งานนะคะก็ง่ายๆนะคะ เราก็สามารถแชร์ hotspot จากมือถือของเรานะคะ เพื่อแชร์อินเทอร์เน็ตเข้าไปที่จอตัวนี้นะคะ ไปที่การตั้งค่านะคะ ไปการเชื่อมต่อ ไปที่ hotspot มือถือและการแชร์อินเทอร์เน็ตนะคะ hotspot มือถือก็ทำการเปิดนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาที่จอนะคะ เราก็มาเลือกที่การตั้งค่า แล้วก็เครือข่ายและอินเทอร์เน็ตนะคะ เข้าไปที่ Wi-Fi โอเค เขาก็จะสแกน Wi-Fi ที่อยู่ใกล้เราให้นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นของบิวก็คือ Android หลังจากนั้นระบบก็จะสแกนนะคะ นี่ ถ้าเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านบนนะคะจะขึ้นเป็นรูปของ Wi-Fi ให้นะคะ โอเค แล้วก็ออกกลับไปที่บ้านนะคะ ไปที่ลูกค้าสามารถเข้าไปที่ Play Store นะคะ และโหลดแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ที่ลูกค้าต้องการได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Netflix YouTube นะคะ ลูกค้าสามารถเข้าไปดูหนังเพิ่มความ Entertainment ให้กับลูกค้าได้เลยนะคะ ที่ลูกค้ากดเข้าไปปุ๊บ หน้าจอตรงนี้นะคะ ก็จะแสดงผลไปยังหน้าจอกลางด้วยนะคะ นี่เลยภายในนะคะบิวยังเพิ่มความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้านะคะ ที่มีคุณหนูๆนะคะ ด้วยการติดตั้งคาร์ซีทให้ด้วยนะคะ แถมฟรีไปเลยค่ะ แบบนี้เลย ส่วนด้านหลังนะคะ เราสามารถพับเบาะให้เรียบแบบนี้ได้เลยนะคะ ขนของได้อีกเยอะเลยค่ะ คันนี้นะคะบิวยังแถมตัวถาดท้ายนะคะ มาให้ด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ New Xpander ปี 2022 ที่บิวแถมภายในให้จัดเต็มแบบนี้นะคะ กับโปรโมชั่นดาวเพียงแค่ 19,000 บาทเท่านั้นนะคะ หรือนะคะลูกค้าจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ย 0% นะคะ นาน 48 เดือนก็ได้นะคะ บิวจัดเต็มให้เลยค่ะ และสำหรับคลิปหน้านะคะ บิวจะพาไปดูรถรุ่นไหนและโปรโมชั่นแบบไหนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ วันนี้บิวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย